ครับ MrScale นะครับ วันนี้นะครับมาติดตามงานรถหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ CROSSRC รุ่น JT4 ตัวนี้ก็จะเป็นบอดี้ใสนะครับ เป็นแนวรถบรรทุกคอกไม้นะครับ รถจะมาเป็นชุด kit นะครับ แล้วก็ต้องนำมาประกอบเองนะครับ คันนี้ลูกค้าสั่งประกอบมานะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าคันนี้มีฟังก์ชันอะไรพิเศษให้เราเลือกเล่นบ้างนะครับคร่าวๆที่ผมอ่านคู่มือเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมีระบบเปลี่ยนเกียร์นะครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับ ก็จะต้องมี servo ที่จะต้องมาติดตั้งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านหน้าทั่วๆไปนะครับ ก็จะเป็น servo เลี้ยว สังเกตดูนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ servo วางอยู่บนแชสซี ก็จะมี track bar นะครับ มาให้จากโรงงานเลยนะครับ เพื่อป้องกันอาการล้อคลอนนะครับ จะค้ำอยู่ระหว่างแชสซีแล้วก็คานนะครับ สายสลิงนะครับที่ห้อยลงมาใต้ท้องรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายสลิงสำหรับ diff lock นะครับ ตัวนี้มี diff lock ด้วยมีความพิเศษตรงนี้นะครับ เมื่อสมมุติว่าเราปลด diff lock นะครับ ล้อจะเป็นอิสระนะครับ จะไม่ใช่เต็ด เต็ดจะไม่ได้จับนะครับ ดังนั้นเวลาเลี้ยวนะครับ วงเลี้ยวจะแคบแน่นอนนะครับ สรุปแล้วคันนี้ก็คือใช้ servo ทั้งหมด สาม ตัว ก็ถือว่าเป็นรถที่ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนะครับ งานพลาสติกที่ออกมานะครับ ก็ดูค่อนข้างดีนะครับ งานดีมากนะครับ โช้คอัพนะครับ ก็จะมีมาให้จากโรงงานเป็นโช้คน้ำมัน สามารถปรับ strut ให้สปริงอ่อนและแข็งได้ ตัวนี้ก็ช่างของเราเซตให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องมา วางน้ำหนัก body แล้วก็จะมี rack หลังคาที่โรงงานมีมาให้เลยนะครับ นี่ rack หลังคาไม่หนักนะครับ rack หลังคาเป็นพลาสติก ใช้ได้ครับ เวลาอยู่ด้านบนนะครับ มันก็จะตรงรุ่นแบบนี้เลยนะครับ ข้างบนก็ยังสามารถวางสัมภาระได้นะครับ ล้อที่ติดมากับชุด kit นะครับ ก็จะมีล้อพร้อมยาง ตัวนี้ก็เนื้อยางถือว่าใช้ได้นะครับ ล้อให้มาเป็นล้อ beadlock เป็น beadlock เหล็กนะครับ น้ำหนักดีครับ งานดีด้วยนะครับ รถช่วงล่างเป็นระบบลิงก์ปีนป่ายได้ดีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไว้เรามาดูกันนะครับว่าเสร็จแล้วคันนี้จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงสวยงามน่าเล่นแค่ไหน โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูอัปเดตกันต่อนะครับ สวัสดีครับ